เป็นน่ะ
เอาใหม่
หนูพูดไม่เป็น
Happy birthday ค่ะพ่อ
Happy birthday ค่ะพ่อ
มีความสุขมากๆนะคะ
มีคำพูดมีคำสวยมากๆนะคะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ สวัสดีค่ะ ผมจะมาวันเกิดนะครับ พ่อเนี่ย
วันนี้เป็นวันเกิดใคร
วันนี้เป็นวันเกิดอันนี้
Happy birthday ค่ะพ่อเอา
สุขสันต์วันเกิดพ่อ นะครับ
พูดใหม่ค่ะ
ดูอะไรดูอะไร Happy birthday พ่อแม่มันเกิด Happy birthday ครับ
พ่อครับวันนี้วันเกิดพ่อ Happy Birthday นะครับ ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะครับ